เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ของว่าที่ร้อยตรีสมคิดนามบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนข่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ตามหาความฝันอันรื่นรม
ผู้ขอรับการประเมินว่าที่ร้อยตรีสมคิดนามบุตร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนข่า วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม พุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนบ้านดอนข่า อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 รวมระยะเวลาอายุราชการถึงปัจจุบันเป็นเวลา 8 เดือน 15 วัน โรงเรียนบ้านดอนข่า เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนในกองทุนการศึกษา เป็นโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อ เป็นโรงเรียนในโครงการเด็กไทยแก้มใส เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมแบบองค์รวม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมดจำนวน 72 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน รายงานผลการปฏิบัติงานตามนโยบายเลขาธิการ คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรายงานตามตัวชี้วัด การประเมินผลสัมฤทธิ์ การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามตัวชี้วัดทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ในระยะเวลา 6 เดือนแรกของว่าที่ร้อยตรีสมคิดนามบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนข่า ดังนี้ 1. สำเนาสมุดหมายเหตุรายวัน ได้บันทึกสมุดหมายเหตุรายวันตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยสมุดหมายเหตุรายวัน พุทธศักราช 2549 2. ทำ PLC เกี่ยวกับการเรียนการสอนกับครู โดยจัดกิจกรรม PLC ในสถานศึกษาทุกวันพฤหัสบดี เพื่อแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และอื่นๆ นอกจากนี้มีกิจกรรม PLC กับคณะครูในกลุ่มโรงเรียน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และ PLC เกี่ยวกับการบริหารงานบุคลากรกับผู้บริหารในโรงเรียนอื่นๆ ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 3. สังเกตการจัดการเรียนการสอน และปรับปรุงการเรียนการสอนร่วมกับครู โดยจัดกิจกรรมนิเทศการสอน และเยี่ยมชั้นเรียน ส่งเสริมการจัดทำสื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ 4. ร่วมวางแผนการสอน DLTV DLIT สังเกตการสอน และปรับปรุงการสอนร่วมกับครู ได้วางแผนจัดตารางสอน ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อการเรียนการสอนจาก DLTV DLIT ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 5. ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และนิเทศการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อศึกษาปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหา หาทางช่วยเหลือนักเรียนเพื่อนำมาปรับปรุงระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นธรรม 6. ได้เข้าร่วมพัฒนาตนเอง ได้การอบรม ผ่านออนไลน์ได้แก่ การจัดทำผลการปฏิบัติงานประจำปี การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี การศึกษาดูงานโรงเรียนขนาดเล็ก โครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารสถานศึกษา การประชุมออนไลน์กับสพฐ DLTV และ DLIT 7. ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา เป็นหลักสูตรพื้นที่นวัตกรรมแบบองค์รวม โดยใช้การวิจัยพื้นฐาน บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยพ่อ 8. พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาโรงเรียนกับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ 9. เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและกิจกรรมทางศาสนา ได้แก่ การระดมทุนสนับสนุนการศึกษา การปรับภูมิทัศน์ และสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาและชุมชน กิจกรรมรณรงค์ต้านยาเสพติด วันสำคัญต่างๆ รวมทั้งงานประเพณี งานบุญ และงานขาวดำ ผลการปฏิบัติงานในการประเมินผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาตามตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย โรงเรียนบ้านดอนข่าได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนปฏิบัติการ 3-5 ปี แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนของครู ส่งเสริมให้ครูจัดบรรยากาศในชั้นเรียน จัดทำสื่อการสอนและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ จนส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนา สามารถอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับดีมากและดีเยี่ยม ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา จากการดำเนินการของโรงเรียนบ้านดอนข่าตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2563 ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนบ้านดอนข่า ครูและนักเรียนได้รับรางวัล ดังนี้ 1. ครูผู้สอนวิชาภาษาไทยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออก 100% ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้ 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ประจำปีการศึกษา 2562 นักเรียน70%มีผลการเรียนในระดับ 3 ขึ้นไป ใน 5 กลุ่มสาระเรียนรู้หลัก ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคมมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ และความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่าย ผู้มีจิตศรัทธา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านดอนข่าได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากร ตามแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้แก่ 1. อบรมการประเมินภายนอกสำนักงานรับรองคุณภาพการศึกษา องค์กรมหาชน รอบ 4 ที่จังหวัดอุบลราชธานี 2. อบรมโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม ที่โรงเรียนบ้านโนนจิก 3. ประชุมเชิงปฏิบัติการลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพและยาเสพติด ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านดอนข่าบริหารโดยใช้หลักธรรมาภิบาลดังนี้ 1. หลักนิติธรรม ให้ความรู้และส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย เช่น การดำเนินงานเกี่ยวข้องกับการเงิน พัสดุของโรงเรียน 2. หลักความโปร่งใสสร้างความไว้ใจแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ด้วยการให้ข้อมูลข่าวสาร และให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับรู้ในการบริหารงานโรงเรียนอย่างตรงไปตรงมา อยู่บนความถูกต้อง เช่น การจัดทำโครงการการบริหารงาน ทำคำสั่งปฏิบัติหน้าที่ตามโครงสร้างการบริหารงาน 3. หลักการมีส่วนร่วม เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมรับรู้ ร่วมคิด ร่วมเสนอความคิดเห็นในการทำงานของโรงเรียน ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาคุณภาพ การศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปี 4. หลักความรับผิดชอบ ตรวจสอบได้ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูและนักเรียน โดยปฏิบัติรับผิดชอบต่อหน้าที่โรงเรียน ใส่ใจแก้ปัญหาของโรงเรียนและนักเรียนกระตือรือร้นในการแก้ปัญหา ตลอดจนเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง และกล้าที่จะยอมรับที่เกิดจากการกระทำของตน 5. หลักความคุ้มค่า ภายใต้การบริหารงานด้วยงบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด ของโรงเรียนบ้านดอนข่า ผู้บริหารและครู บุคลากรทางการศึกษา ได้ร่วมกันวางแผนในการใช้งบประมาณ และทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อโรงเรียนและผู้เรียน 6. หลักคุณธรรม ยึดมั่นในความถูกต้อง ดีงาม สำนึกในหน้าที่ของตน มีความซื่อสัตย์สุจริต จริงใจ ขยันอดทน มีระเบียบวินัย และเคารพสิทธิของผู้อื่น มีจรรยาบรรณ และหลักในการทำงานที่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ส่งผลให้ผู้ใต้บังคับบัญชา เกิดความเคารพ ศรัทธา และเป็นแบบอย่างแห่งการครองตน ครองคน ครองงาน ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนบ้านดอนข่าจัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง เพื่อร่วมกันวางแผนการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้เป็นไปตามความต้องการของชุมชน ร่วมงานประเพณีของชุมชน การออกเยี่ยมบ้านของนักเรียน เพื่อแสดงถึงความใกล้ชิดกับนักเรียน ได้รู้ถึงความเป็นอยู่ของนักเรียน นำมาสู่การดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดกิจกรรมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น กิจกรรมพัฒนาโรงเรียน กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัด ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชนและผู้ปกครองด้วยดีเสมอมา ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราเกณฑ์เด็กเข้าเรียน การรับนักเรียนตามแผนรับนักเรียน โรงเรียนบ้านดอนข่าได้ดำเนินการจัดทำแผนการรับนักเรียน และดำเนินการรับนักเรียนในระบบ DMC ตามนโยบายของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนทั้งสิ้น 72 คน ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียนในปีการศึกษา 2562 ของโรงเรียนบ้านดอนข่า มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 12 คน สอบเข้าศึกษาต่อจำนวน 12 คน ได้แก่ 1. โรงเรียนพานวิบูลย์วิทยาจำนวน 11 คน 2. การศึกษานอกระบบจำนวน 1 คน อัตราการศึกษาต่อคิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านดอนข่า ได้นำแนวทางการจัดการศึกษาทางไกลรูปแบบใหม่ การจัดการเรียนการสอนผ่าน DLIT DLTV และการศึกษาออนไลน์ในรูปแบบการศึกษาสำเร็จรูปต่างๆ นำมาใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนบ้านดอนคา ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้กำกับติดตาม การประเมินการสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบคุณค่ะ